สถานีวิทยุเสียงอิสลาม คลื่นความรู้สู่ผู้ศรัทธา ติดต่อคณะผู้จัดทำรายการ โทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า หนึ่ง ห้า สาม เจ็ด แปด หก ต่อไปนี้เสนอรายการ ฮะดีษโดยอาจารย์ยะฟัรรื่นพิทักษ์
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسولنا الكريم نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอความสันติความเมตตาความจำเริญได้โปรดประสบแด่บรรดาพี่น้องผู้ร่วมศรัทธาทุกๆท่านครับอัลฮัมดุลิลละห์วันนี้เรามาพบกันอีกครั้งนะครับกับรายการอัลฮะดีษทางผ่านทาง วิทยุเสียงอิสลามวันนี้ผมนำเสนอคำพูดของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมซึ่งผมได้พูดหลายครั้งนะครับว่าคำว่าฮะดีษหมายถึงทุกสิ่งอย่างที่ได้ถูกพาดพิงถึงท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมจากคำพูดของท่านจากการกระทำของท่านจากการยอมรับของท่านจากบุคลิกภาพของท่านและจากจรรยามารยาทของท่านซึ่งรวมทั้งหมดเราเรียกว่าอัลฮะดีษหรืออันอาฮาดีษเราก็จะนำเสนอกับพี่น้องไปเรื่อยๆนะครับว่าสิ่งอันใดที่เป็นคำพูดของท่านนบีการกระทำของท่านนบีการยอมรับของท่านนบีล้วนแล้วแต่เป็นการปฏิบัติของเราและเราก็จะแยกให้กับพี่น้องนะครับว่าอันใดที่เป็นเรื่องที่เป็นการเฉพาะตัวท่านนบีเราก็บอกว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องคุซุซิยาตนะเป็นเรื่องเฉพาะนะพี่น้องก็จะได้เข้าใจอ๋ออันนี้เป็นเรื่องเฉพาะของท่านนบีไม่ใช่เรื่องของเอ่อเราเนี่ยเรียนรู้ในฐานะที่เป็นอุมมะห์ประชาชาติของท่านนบีเท่านั้นว่าท่านนบีได้รับรู้สิ่งที่เรื่องเร้นลับเป็นการเฉพาะนี่อัลลอฮ์เปิดให้เฉพาะท่านนบีแล้วก็รู้เป็นการเฉพาะในลักษณะแบบนั้นซึ่งซอฮาบะห์ก็จะฟังเป็นการเกิดอีหม่านเกิดศรัทธานะครับแล้วก็ให้เราระมัดระวังในเรื่องหนึ่งเรื่องใดที่ท่านนบีนั้นจะตักเตือนเรานะครับและสิ่งอันใดที่เป็นคำพูดที่เป็นทั่วไปนะครับที่ท่านนบีได้พูดเป็นเป็นสาธารณะนี่นะครับก็เราก็จะนำเสนอว่านี่เราปฏิบัติได้นะเราได้รับผลบุญจากอัลเลาะห์นะนี่เป็นอย่างนั้นนี่เป็นอย่างนี้นะนี่ซอฮาบะห์เขาทำกันอย่างนี้นะอะไรประมาณนี้เราก็จะได้เรียนรู้ร่วมกันไปด้วยไปด้วยกันไม่ได้หมายความว่าผมเองเป็นผู้ที่มีความรู้มากกว่าหรือว่าเรียกว่าเป็นคนที่แบบ กูรูในด้านลักษณะแบบนี้ไม่ใช่นะครับเพียงแค่ว่าผมได้มีโอกาสไปร่ำเรียนเรื่องราวของศาสนาแล้วก็นำอันอิสลามนั้นมาบอกต่อให้กับท่านนำเรื่องดังกล่าวมาแปลให้กับท่านบางครั้งผมอาจจะมีความรู้สึกว่าท่านทั้งหลายที่ฟังทางวิทยุเสียงอิสลามอาจจะเข้าใจเรื่องศาสนามากกว่าผมเพราะท่านอาจจะฟังหลายคนมากกว่าที่จะมาฟังผมอาจจะฟังแค่คนเดียวก็คือหมายถึงว่าไปอ่านจากหนังสือแล้วก็มาบอกกับท่านส่วนท่านอาจจะฟังมาชาอัลลอฮ์อาจารย์หลายคนมาพูดนะครับทำยกหะดีษบทเดียวกันที่ผมได้พูดเนี่ยนะครับท่านก็มีความเข้าใจในประเด็นหนึ่งๆ บางเรื่องเนี่ยอาจจะมากกว่าผมก็ได้วัลลอฮุอาลัมผมมีหน้าที่บอกต่อให้ถูกต้องที่สุดให้ตรงที่สุดตามแบบฉบับของท่านนบีนี่ก็เป็นผลบุญสำหรับตัวผมแล้วส่วนตัวท่านอินชาอัลลอฮ์ถ้าท่านได้ปฏิบัติในสิ่งที่ผมพูดก็จะได้กับตัวผมด้วยแล้วก็ได้กับตัวท่านเป็นการเฉพาะด้วยนะครับแล้วก็ได้กับครอบครัวของท่านสังคมของท่านด้วยซึ่งถือเป็นเรื่องที่ดีงามนะครับวันนี้นะครับหะดีษของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมจากท่านอบีฮุรอยเราะห์รอฎิยัลลอฮุอันฮุกอละกอละรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมมันนัฟฟะซะอันมุสลิมินกุรบะตันมินกุรบิดดุนยานัฟฟะซัลลอฮุอันฮุกุรบะตันมินกุรบียามัลยามิลกิยามะห์ท่านนบีได้บอกในวรรคแรกนะครับและเป็นผลตอบแทนเลยนะครับสำหรับบุคคลที่มีลักษณะแบบนี้นั่นก็คือมันนัฟฟะซะบุคคลใดก็แล้วแต่ที่ช่วยปัดเป่านะครับอันมุสลิมินจากมุสลิมคนหนึ่งคนใดไม่ว่าจะเป็นใครก็แล้วแต่ที่เราเรียกว่าเป็นพี่น้องมุสลิมนี่นะครับกุรบะตันจากความลำบากทั้งหลายจากความลำบากหนึ่งมินกุรบิดมินกุรบิดดุนยาจากเอ่อจากความลำบากทั้งความยากลำบากทั้งหลายในโลกดุนยานี้ก็คืออันใดก็แล้วแต่ที่เป็นความทุกข์เป็นความยากลำบากเป็นการช่วยกันขจัดนะครับเพียงแค่เรื่องหนึ่งเรื่องใดที่เราช่วยเหลือพี่น้องมุสลิมด้วยกันเนี่ยนะครับนัฟฟัซัลลอฮุอันฮุกุรบะตันมินกุรบียามินยามินกิยามะและแน่นอนเหลือเกินอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาสัญญาและท่านนบีบอกอัลลอฮฺสัญญาว่าอะไรครับอัลลอฮฺจะปัดเป่าให้พ้นจากตัวเขาจากความยากลำบากหนึ่งหนึ่งหนึ่งความยากลำบากจากความยากลำบากทั้งหลายในวันกิยามะห์แน่นอนนะครับในวันกิยามะห์นี่มีเป็นมีความยากลำบากอันมากมายนะครับมีสถานีหลายสถานีครับพี่น้องที่เราจะต้องผ่านทุกคนและก็ทุกสถานีที่อัลลอฮ์ได้วางไว้ตามสถานจุดตามจุดต่างๆเช่นเราทุกคนฟื้นขึ้นมาจากโลกอาคิเราะห์ฟื้นคืนชีพขึ้นมาจากกุโบร์นะครับพี่น้องในขณะที่ดวงอาทิตย์ติดศีรษะของเรานะครับบางคนบางคนเนี่ยนะครับเหงื่อถึงตะตุ่มบางคนเนี่ยนะครับเหงื่อถึงหน้าแข้งบางคนเหงื่อถึงอะไรครับถึงหัวเข่าบางคนเหงื่อถึงขาอ่อนบางคนเหงื่อถึงสะดือเหนือสะดือบางคนเหงื่อถึงอะไรครับถึงถึงจมูกหรือว่าจมมิดตัวของเขาเพราะอะไรครับเพราะดวงอาทิตย์ใกล้ศีรษะของเขา ติดศีรษะของเขาทำให้เหงื่อของผู้คนในวันกิยามะห์ที่ถูกฟื้นคืนชีพขึ้นมานั้นนั้นออกออกมามากมายด้วยเหตุดังกล่าวนี้นะครับพี่น้องนี่คือหนึ่งความยากลำบากเท่านั้นเองหลังจากนั้นครับพี่น้องเราจะต้องเดินผ่านอัน เขาเรียกว่าระยะทางอันยาวนานเพื่อไปสู่การพุ่งไปสู่การคิดบัญชี เราไม่รู้ว่าเราจะถูกเรียกคิดบัญชีจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเมื่อไหร่เราไม่รู้ว่าเราจะเดินผ่านสะพานซิรอตัลมุสตะกีมอย่างไรเราไม่รู้จากความยากลำบากว่าเราจะไปดื่มน้ำจากบ่อน้ำของท่านนบีด้วยความหิวกระหายของเราได้อย่างไร ทุกอย่างคือความทุกข์ยากครับพี่น้องทุกอย่างคือบททดสอบที่จะทดสอบกับเหล่าบรรดามุสลิมเหล่าบรรดามุมินในวันกิยามะห์ซึ่งบททดสอบต่างๆนานาเหล่านี้อัลลอฮ์ได้ผูกไว้กับการช่วยเหลือในดุนยาว่าใครก็แล้วแต่ที่ได้รับ ความเรียกว่าได้รับข่าวข่าวว่าพี่น้องของเราทุกข์ยากพี่น้องของเราลำบากพี่น้องของเราไม่สบายใจพี่น้องของเรากุ้มใจพี่น้องของเราทุกข์ใจพี่น้องของเราอยู่ในสภาพที่ต้องการความช่วยเหลือและเราช่วยปัดเป่าช่วยเหลือได้จะด้วยคำพูดก็ดีจะด้วยการกระทำก็ดีจะด้วยการช่วยเหลือเงินทองก็ดีจะให้ด้วยการช่วยเหลือเรื่องหนึ่งเรื่องใดก็ดีซึ่งเรียกได้ว่าเป็นความช่วยเหลือเนี่ยนะครับจากการแม้กระทั่งขอดุอาให้กับพี่น้องของเราในวันที่เราช่วยเหลืออะไรไม่ได้พูดเขาก็ไม่พูดเขาก็ไม่น่าจะมีผลอะไรกับเขาเราก็ขอดุอาให้กับเขาอย่างเดียวขอให้อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ปัดเป่าให้ ความทุกข์ยากทั้งหลายมันได้หลุดออกจากตัวพ้นจากตัวเขาไปเพียงแค่นี้นะครับอัลลอฮ์จะช่วยเหลือเราจากความทุกข์ยากจากสถานีทั้งหลายที่จะเกิดขึ้นในวันอาคิเราะห์ครับพี่น้องอัลลอฮฺอักบัรนะครับซึ่งผูกพันกันนะครับความช่วยเหลือในดุนยาอัลลอฮ์ไปช่วยเหลือเราในวันอาคิเราะห์หลายคนอาจจะถามว่าทำไมอัลลอฮ์ไม่ช่วยเหลือฉันตอนนี้เลยล่ะมีหะดีษครับที่อัลลอฮ์จะช่วยเหลือท่านเลยแต่ในบทนี้เนี่ยนะครับในวรรคนี้เนี่ยอัลลอฮ์เก็บการช่วยเหลือไว้ช่วยเหลือในวันอาคิเราะห์อันเนื่องมาจากว่าการช่วยเหลือของเขาในดุนยานั้นยิ่งใหญ่และบริสุทธิ์เพื่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาพระองค์จึงอยากตอบแทนด้วยตัวของพระองค์เองในวันอาคิเราะห์ครับที่นักวิชาการได้พูดคุยนะครับเช่นเดียวกันนะครับว่ามันยัสซะรอะลามุอซิรินยัสซะรัลลอฮุอะลัยฮิฟิดดุนยาวัลอาคิเราะห์และบุคคลใดก็แล้วแต่ที่เขานั้นให้ความสะดวกสบายครับพี่น้องให้ความง่ายดายให้ความสะดวกสบายพี่น้องของเราบางครั้งอาจจะไปทำอะไรสักอย่างหนึ่งหรือว่าอาจจะเดินทางไปสถานที่แห่งหนึ่งมีเงินจำนวนหนึ่งซึ่งไปไม่ได้ไปไม่ไปเอ่อไปไม่ได้หรือไปไม่ถึงอะไรประมาณนี้มีเอ่อบางคนอาจจะมาชาอัลลอฮ์อยากจะไปทำฮัจญ์ครั้งหนึ่งในชีวิตนะครับแล้วเขาอาจจะมีเงินจำนวนหนึ่งซึ่งดูแล้วไปไม่ไปไม่ถึงนะครับไปไม่ถึงมักกะเนี่ยนะครับเรานำเงินของเราซะกาตของเราหรืออะไรก็แล้วแต่หรือซอดาเกาะห์ของเราช่วยเหลือเขาเพื่อให้เขาไปเห็นกะบะห์ของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาบ้านของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทำมานาซิกได้ทำฮัจญ์อย่างครบถ้วนสมบูรณ์ให้ความสะดวกให้ความช่วยเหลือพี่น้องของเราหิวกระหายลำบากนะครับแล้วเราเนี่ยช่วยเหลือเอาอาหารเลี้ยงละศีลอดไปให้เอาอะไรไปให้ด้วยเหตุผลใดก็แล้วแต่หรือหรือเราอาจจะบอกว่าอันนี้ในในหะดีษนี่นะครับได้บอกว่า ใครก็แล้วแต่ที่ให้ความสะดวกสบายกับบุคคลที่ลำบากครับอาลามุอซริอาลามุอซิรินคำว่ามุอซิรินนี่แปลว่าคนที่ยากลำบากทั้งคนที่เป็นมุสลิมและจะบอกได้ต่อไปว่าอาจจะไม่ใช่มุสลิมก็ได้ทั้งที่เป็นคนแล้วก็อาจจะไม่ใช่คนก็ได้พี่น้องหมายถึงว่าเขาอาจจะเป็นสรรพสิ่งสัตว์มีชีวิตนะครับก็คือเป็นแมวเป็นหมาเป็นเป็น เป็นสุนัขเป็นเป็นเป็นหมูเป็นอะไรก็แล้วแต่เป็นสัตว์ชนิดหนึ่งนะครับอยู่ในความยากลำบากเราช่วยเหลือ เราเกื้อกูลครับพี่น้อง เราช่วยเหลือทำไมครับพี่น้องในสิ่งที่เราจะได้รับล่ะครับยัสซัลลอฮุอะลัยฮิอัลลอฮ์จะให้ความสะดวกกับเราในเมื่อเราช่วยเหลือคนอื่นให้พ้นจากความลำบากอัลลอฮ์จะให้ความง่ายดายเกิดขึ้นกับเราอัลลอฮุอักบัรนะครับฟิดดุนยาวันอาคิเราะห์อันนี้อัลลอฮ์ไม่รอนะฮะให้ในดุนยานี้และอาคิเราะห์ด้วย และอาคิเราะห์ก็ใหญ่กว่าด้วยนะครับพี่น้องดุนยานี้ก็ให้ด้วยอาคิเราะห์ให้ด้วยใครที่ช่วยเหลือให้ปัดเป่าให้พ้นความยากลำบากในวรรคแรกกับมุสลิมอัลลอฮ์จะช่วยเหลือเขาในวันอาคิเราะห์จากความยากลำบากทั้งหลายในโลกอาคิเราะห์ใครที่ทำให้คนที่ตกทุกข์ได้ยากอาจจะเป็นคนที่อยู่ต่อหน้าเรา อาจจะเป็นบุคคลที่เขาเรียกว่า ลำบากอยู่ต่อหน้าเราหาทางออกในชีวิตไม่ได้เราให้คำพูดดีๆเราให้คำที่ปรึกษาดีๆเราให้คำ นาซีฮัตดีๆเราพูดกับเขาด้วยถ้อยคำที่ตรงใจเขาหรือว่าเป็นทางออกให้กับเขาจากคำพูดของเราแม้ว่าเราจะไม่เสียตังก็ตามนะครับโดยฮิกมะห์ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ให้กับเรามาเนี่ยนะครับยัสซารัลลอฮุอัลลอฮ์จะให้ความสะดวกกับเขาอัลลอฮ์จะให้ความง่ายดายในชีวิตทั้งดุนยาและอาคิเราะห์พี่น้องอัลลอฮฺอักบัรและคำว่ามุอซิรินผมบอกกับพี่น้องแล้วว่าไม่ได้ตีกรอบเฉพาะสิ่งที่เป็นมุสลิมเท่านั้นวรรคต่อไปเนี่ยนบีบอกมุอซิรินก็คือคนลำบากใดใครก็แล้วแต่ ทั้งเป็นคนที่ใช่มุสลิมและไม่ใช่มุสลิมทั้งเป็นคนที่อะห์ลุลกิตาบหรือเป็นยะฮูดีด้วยซ้ำทั้งเป็นคนที่เป็นมนุษย์หรือว่าไม่ใช่มนุษย์ก็คือไม่ใช่คนนะนะอ่าคือคือเป็นสัตว์ทั้งหลายเนี่ยนะครับเป็นแมวเป็นหมูเป็นม้าเป็นกาเป็นไก่เป็นอะไรก็แล้วแต่ เราช่วยเหลือนะครับเราพยายามช่วยเหลือให้ความยากลำบากหรือมันอาจจะถูกขังมันอาจจะถูกผูกเชือกอยู่สมมุตินะมันอาจจะเอ่อไม่ได้หมายความว่าเจ้าของเขาผูกนะเพียงแค่ว่ามันอาจจะเดินไปแล้วไปติดตะข่ายอะไรประมาณนี้เราก็พยายามแกะช่วยเหลือมันนะครับกับสัตว์ที่ช่วยเหลือได้นะครับไม่ใช่เป็นพวกสัตว์มีพิษนะครับสัตว์มีพิษนั่นก็ต้องว่ากันไปอีกเรื่องนึงแต่ส่วนถ้าสัตว์ถ้าไม่มีพิษอะไรนะครับเป็นสัตว์ที่อยู่ในบ้านเป็นสัตว์แล้วมันเกิดตกทุกข์ได้ยากมันบาดเจ็บเราช่วยเหลือนะครับอัลลอฮ์จะช่วยเหลือเราให้ความสะดวกเราทั้งดุนยาและอาคิเราะห์พี่น้อง นี่เป็นโอกาสที่สำคัญมากนะครับสำหรับผู้ศรัทธา ที่จะเสาะแสวงหาความง่ายดายในการดำรงชีวิตเราเกิดความยากลำบากมากนะครับในการดำรงชีวิตเรารู้สึกไม่สบายตัวรู้สึกไม่สบายใจจะสบายได้อย่างไรล่ะครับช่วยเหลือคนอื่นสิครับเห็นไหมครับอัลลอฮ์ถึงจะช่วยเหลือเราโดยเฉพาะคนที่ตกทุกข์ได้ยากคนที่ยากลำบากคนที่เกิดความสับสนในชีวิตคนที่ต้องการการช่วยเหลือทั้งคำนะซีฮัตทั้งการขอดุอาทั้งการช่วยเหลือทางด้านเงินทองทางด้านร่างกายทางด้านจิตใจพี่น้องช่วยเถอะครับกับคนที่เขาตกทุกข์ได้ยากอินชาอัลลอฮ์อัลลอฮ์จะช่วยเราทั้งดุนยาและอาคิเราะห์เราไม่ต้องหวังผลตอบแทนจากมนุษย์นะครับหวังจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาดูนะครับต่อไปนะครับ ในวรรคที่สามนะครับท่านนบีได้บอกต่อไปว่าวะมันซะตะรอมุสลิมันซะตะรอฮุลลอฮุฟิดดุนยาวัลอาคิเราะห์บุคคลใดก็แล้วแต่ที่เขาอะไรครับ ที่เขานั้นปกปิดความลับ ให้กับพี่น้องมุสลิม พี่น้องมุสลิมนำความลับมาบอกกับเขาเนี่ยครับเขาปกปิดครับเขาไม่นำไปบอกกับใครซะตะรอฮุลลอฮุฟิดดุนยาวัลอาคิเราะห์อัลลอฮ์จะปกปิดความไม่ดีของเขา ทั้งดุนยาและอาคิเราะห์เราทุกคนมีความไม่ดีมากมายนะครับ มีความไม่ดีทั้งต่อหน้าแล้วก็ลับหลังด้วย ส่วนความไม่ดีลับหลังเนี่ยมันยังไม่ถูกเปิดเผยอันเนื่องมาจากว่าอัลลอฮ์ปกปิด สิ่งอันใดล่ะครับที่จะทำให้อัลลอฮ์ช่วยเหลือเราแล้วก็ปกปิดความลับของเรา ให้เป็นความลับที่ระหว่างเรากับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้เรานั้นได้เตาบัตกับเนื้อกับตัว กับอัลลอฮ์เท่านั้นโดยที่ไม่ต้องให้ใครมารู้ในเรื่องที่ไม่ดีของเราและบางครั้งไอ้เรื่องไม่ดีของเราอาจจะไปเป็นตัวอย่างให้คนอื่นด้วยยิ่งแย่เข้าไปใหญ่นะครับกลายเป็นเราเนี่ยนะครับจะได้บุญก็ได้บาปแทนเพราะอะไรครับเพราะเราดันเอาเรื่องไม่ดีมาเป็นตัวอย่างให้คนอื่น เราถูกเปิดเผยและโดยเฉพาะอาจจะเป็นไปได้นะครับว่าคนที่เราเป็นความลับเราไปบอกกับเพื่อนของเราเพื่อนของเราเอาความลับของเราไปเปิดเผยกลายเป็นเพื่อนของเราก็บาปไปด้วยและคนอื่นก็ปฏิบัติในสิ่งที่ไม่ดีตามเราไปด้วยซึ่งเกิดจากการที่เพื่อนของเรานำความลับของเราไปเปิดเผยอันนี้ไม่ใช่วิถีอิสลามครับพี่น้องวิถีอิสลามนะครับต้องปกปิดในสิ่งที่เป็นความลับที่เขากระทำเขาทำในที่เร้นลับแสดงว่าเขาอยากจะปกปิดเขาไม่อยากให้ใครรู้เขาไม่กล้าพอเขาไม่หน้าหน้าเขาไม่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 เขาเรียกไม่หนาพอที่จะทำอะไรต่อหน้าผู้คนทั้งหลายเขาต้องการทำเป็นความลับแม้ว่าเขาอาจจะยังเลิกไม่ได้เขาอาจยังทำไม่ได้เขาอาจยังละไม่ได้แต่เขาพยายามครับพี่น้องอย่างน้อยพยายามที่จะไม่ทำต่อหน้าผู้คนทั้งหลายนี่ก็ถือเป็นความพยายามของเขาเผื่อว่าอินชาอัลลอฮ์อัลลอฮ์จะเปิดโอกาสให้เขาได้เตาบัตกับเนื้อกับตัวต่อพระองค์เป็นการเฉพาะและเราเองล่ะครับเราก็ไม่ควรนำมาเปิดเผยถ้าเรารู้โดยการบอกของเพื่อนเราด้วยความเกิดความทุกข์ใจไม่สบายใจเพื่อนเราเอามาบอกเราเพราะว่าเขาต้องการที่ปรึกษาที่ดีแต่เขาก็ยังเลิกไม่ได้อย่างนั้นอย่างนี้อยู่เราก็ไม่ควรนะครับที่จะนำความลับดังกล่าวมาเปิดเผยนำความลับดังกล่าวมาพูดคุยกับผู้คนอื่นหรือพูดคุยเป็นในถ้าพูดในแง่มุมของการเป็นการปรึกษานั่นก็พอที่จะอนุญาตในหมู่นักวิชาการที่บอกว่าเรื่องของการปรึกษาในเรื่องไม่ดีอาจจะพูดได้ว่าเราอาจจะกลุ้มใจแทนซะเองเราก็มาปรึกษาคนอื่นเรามาพูดกับคนอื่นโดยอาจจะไม่เอ่ยนามไม่พูดถึงไม่อะไรก็แล้วแต่ก็ถือว่าสามารถพูดได้สามารถบอกได้ส่วนการที่เราจะพูดนี่นะครับก็เป็นการบ่งบอกว่าเราควรจะพูดอย่างไรเราควรจะทำอย่างไรอย่างน้อยให้การพูดทั้งหมดเนี่ยนะครับมันเป็นเรื่องที่ดีเราก็ต้องรู้จักคนนั้นไม่ได้พูดเพื่อที่จะ เขาเรียกว่าทับถมคนที่ทำความผิดและจนกระทั่งคนทำความผิดเขาเองก็รู้สึกโมโหโกรธด้วยแทนที่เขาจะกลับเนื้อกลับตัวต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเขาต้องโกรธเราแล้วเขาต้องโกรธคนที่มาประณามเขาด้วยนี่ก็แย่เข้าไปใหญ่ สิ่งที่เราได้รับล่ะครับที่เราพยายามปกปิดความผิดของพี่น้องของเราพยายามตักเตือนด้วยหัวใจอันบริสุทธิ์ของเราว่ากับเนื้อกับตัวต่ออัลลอฮ์นะอย่าทำในเรื่องดังกล่าวนะเป็นอย่างไรครับพี่น้องซาตอรอฮุลลอฮุฟิซาตอรอฮุลลอฮุฟิดดุนยาวันอาคิเราะห์อัลลอฮ์จะปกปิดความลับของเราครับพี่น้องทั้งดุนยาและอาคิเราะห์ ดุนยานี้ว่ายากแล้วนะครับหมายถึงว่าถ้าเราถูกเปิดเผยด้วยอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเราก็อับอาย เราจะถูกเปิดเผยในวันอาคิเราะห์อีกครับพี่น้องเราจะไม่อายเข้าไปใหญ่แล้วครับผู้คนตั้งแต่มนุษย์คนแรกที่อัลลอฮ์ได้สร้างท่านนบีอาดัมจนกระทั่งมนุษย์คนสุดท้ายเรียกว่าอับอายอย่างชนิดที่ว่าหาแผ่นดินซุกอยู่ไม่ได้เลยนะครับแต่อัลลอฮ์จะปกปิดให้กับที่เราปกปิดให้กับพี่น้องมุสลิมของเราในประการต่อไปสุดท้ายนะครับวัลลอฮุฟีเอานินอับดิมากานันอับดูฟีเอานินอาคีฮีและอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลายังคงช่วยเหลือบ่าว นะยังคงอยู่ในการช่วยเหลือบ่าว มากานันอับดูฟีเอานินอาคีฮีตราบใดที่บ่าวนั้นยังอยู่ในการช่วยเหลือพี่น้องของเขา มาชาอัลลอฮ์นะครับการขอความการได้รับความช่วยเหลือจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาผูกพันอยู่กับการช่วยเหลือของเราที่จะช่วยเหลือพี่น้องมุสลิมอะไรล่ะครับพี่น้องผมช่วยเหลือท่านนะครับด้วยกับการนำความรู้มาบอกท่านอัลลอฮ์ก็จะช่วยเหลือผมให้ผมได้มีความรู้ต่อๆไปให้มีความรู้มากขึ้นเพื่อนำความรู้ดังกล่าวมาช่วยเหลือท่านด้วย ท่านช่วยเหลือท่านช่วยเหลือได้อย่างไรครับท่านช่วยเหลือเราด้วยกับการบริจาคช่วยเหลือ วิทยุเสียงอิสลามด้วยกับการบริจาค ด้วยการช่วยเหลือให้วิทยุดำรงต่อไปได้อัลลอฮ์จะช่วยเหลือท่าน แล้วหลังจากนั้นล่ะครับท่านนำความรู้ดังกล่าวไปบอกคนอื่นต่อ นั่นก็คืออัลลอฮ์ก็จะช่วยเหลือท่านต่ออีกแสดงว่าทุกอย่างที่เกิดขึ้นในดุนยานี้ที่เราทำเนี่ยนะครับล้วนแล้วแต่ผลประโยชน์กลับมาหาตัวเราแม้ว่าเราบอกว่าเราเราจะทำด้วยความไม่ต้องการเอาอะไรแต่อัลลอฮ์จะช่วยเหลือเราครับ อัลลอฮ์จะช่วยเหลือเราอัลลอฮ์จะปกปิดความไม่ดีให้กับเราอัลลอฮ์จะช่วยเหลือเราทั้งดุนยาและอาคิเราะห์อัลลอฮ์จะอัลลอฮ์จะให้ความสะดวกกับเราทั้งดุนยาและอาคิเราะห์และอัลลอฮ์นั้นจะให้อะไรครับจะให้ขจัดปัดเป่าสิ่งที่เป็นความยากลำบากในโลกอาคิเราะห์ให้กับเราอัลฮัมดุลิลละห์ หะดีษบทนี้นี่มาชาอัลลอฮ์นะครับเป็นหะดีษที่ทรงคุณค่าแล้วก็อยากจะบอกกับพี่น้องจริงๆนะครับว่าเขาเรียกว่านักวิชาการบอกว่าอันญะซะมินจินซินอามัน การผลตอบแทนของผู้ปฏิบัตินี่นะครับในดุนยานี้เขาจะได้รูปแบบการตอบแทนดังเช่นที่เขาได้กระทำคือหมายถึงว่าเขาทำอะไรครับพี่น้องเขาช่วยเหลือปัดเป่าความทุกข์ยากให้พ้นจากพี่น้องมุสลิม ความทุกข์ใจทั้งหลายให้พ้นกับพี่น้องมุสลิมอัลลอฮ์ก็ปัดเป่าให้กับเขาในวันอาคิเราะห์ เขาทำอะไรครับเขาช่วยเหลือคนที่ตกทุกข์ได้ยากอัลลอฮ์ให้ความสะดวกความง่ายดายทั้งดุนยาและอาคิเราะห์เขาทำอะไรครับเขาปกปิดความลับของพี่น้องมุสลิมที่เป็นความลับไม่อยากจะเปิดเผยอัลลอฮ์ปกปิดความลับให้กับเขาทั้งดุนยาและอาคิเราะห์เขาทำอะไรครับเขาอยู่ในสภาพที่ช่วยเหลือบ่าวช่วยเหลือพี่น้องของเขาอัลลอฮ์จะช่วยเหลือเขามาชาอัลลอฮ์เป็นหะดีษที่ยิ่งใหญ่มากนะครับเป็นหะดีษที่บันทึกโดยท่านอิหม่ามมุสลิมนะครับที่อยากจะนำเสนอกับพี่น้องในวันนี้ในรายการอันหะดีษนะครับผ่านรายการวิทยุเสียงอิสลามอินชาอัลลอฮ์กลับมาพบกันใหม่ในตอนต่อๆไปนะครับอินชาอัลลอฮ์กับรายการเรื่องราวหะดีษของท่านนบีคำพูดของท่านนบีนะครับอินชาอัลลอฮ์มาพบกันใหม่ในตอนต่อไปครับอะกูลุกอลีฮาซาฟัสตัฆฟิรุลลอฮะลีวะละกุมวะลิซาอิมินกุลิซัมฟัสตัฆฟิรุฮ์อินนะฮูฮุวัลฆอฟูรุรเราะฮีมวะสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
ที่จบไปแล้วเป็นอาจารย์ยะฟัร รื่นพิทักษ์ ผลิตรายการโดยสถานีวิทยุเสียงอิสลามคลื่นความรู้สู่ผู้ศรัทธาสื่อบริการสาธารณะสื่อที่ไม่มีโฆษณา ร่วมสนับสนุนการทำงานศาสนาได้ที่ ธนาคารกสิกรไทย เลขที่บัญชี ศูนย์ ศูนย์ เก้า แปด สี่ เก้า สาม เก้า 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 ชื่อบัญชีวิทยุเสียงอิสลาม